สวัสดีครับผมมะกะโทเพชรสี่หมื่นครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรสี่หมื่นครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
<laughs> แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมเรา อยู่ที่ค่ายมีใครบ้างตอนนี้
เฮยริส
<laughs> แล้วอยู่เพื่อนพี่ๆเพื่อนๆในค่ายชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
12ครับ
สูงเท่าไหร่
150ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
35
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ย ชลธารเล็ก เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย แล้วรู้ไหมเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง เขามวยสไตล์ไหน
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอชลธารเล็ก
ครับ
วางเกมวางแผนยังไงดี ต่อยยังไงต่อยตามสไตล์เราไป
ครับ
เดี๋ยวค่อยแก้ไขวุฒิเขาเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลยเราไปต่อยที่ไหนมา
ไป ที่
ที่ไหนที่แถวไหน
พัทลุงครับ
เป็นไงบ้างช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทกี่กิโลวันนั้น
32ครับ
32แต่วันนี้ต่อย32.5เนาะ
ครับ
วันนั้นชนะหรือแพ้
แพ้
แพ้คะแนนเหรอ
ครับ
วันนี้เลยมากรุงเทพเลยเพิ่งมาต่อยครั้งแรกด้วยตื่นเต้นไหม
แต่
เฮ้ยตอนนี้ต้องตื่นเต้นนะเมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ยัง
32.5นี่มาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
เกินประมาณเท่าไหร่ได้
3 ขีดแล้ว
3 ขีดก็เดี๋ยวมาวิ่งเอายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
มาแจ้งเกิดที่นี่ด้วย ไฟนี้คุมมากี่กิโล
คุมมา2 โลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
38อะ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ไปกับไอ้มะกะโทครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณครับ